ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับและอยู่กับ map ปลูกสวนนะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือ พี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้จะมีการแจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับเนาะวันนี้มีโค้ดมาแจกให้ก่อนที่จะอัปเดตนะครับ ทุกคนก็คือหลายคนคงถามนะครับเนาะว่าพี่วันนี้มีอัปเดตไหม มีแน่นอนนะครับสำหรับอัปเดตวันนี้นะครับ ก็ตั้งแต่3ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จะเริ่มอัปเดตใหม่นะครับเนาะและกิจกรรมใหม่ก็จะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก่อนที่จะอัปเดตนะครับ ทุกคนก็คือวันนี้จะสามารถใส่โค้ดได้ 1 ครั้งนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือ พี่มีของฟรีมาให้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ แจกก่อนอัปเดตให้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ทุกคนก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นตัวนี้นะครับที่มันกำลังขโมยของคนอื่นนะครับมาให้พี่นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือมันกำลังขโมยประมาณนี้นะครับกำลังมาให้พี่เลยนะครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงและคูณตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามันขโมยลูกมะพร้าวให้พี่นะครับเนาะแต่ที่สำคัญนะครับ ทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าสัตว์เลี้ยงและคุณที่ทุกคนอยากได้นะครับเนาะพี่มีแจกให้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือพี่ซื้อสต็อกไว้นะครับ ประมาณ 3 ตัวแล้วนะครับ ถ้าคนไหนอยากได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาถูกคลิปแล้วนะครับ ทุกคนก็คือพี่ทำการแจกให้ฟรีนะครับสำหรับและคูณตัวนี้นะครับ ถ้าคนไหนอยากได้นะครับ ทุกคนก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู 19,000 คนดูทำการแจกให้ฟรีเลยนะครับสำหรับและคูณตัวนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้มีทางด้านของโค้ดนะครับ มาแจกให้แบบฟรีๆด้วยนะครับ ทุกคนนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวแรกนะครับ
อัน
ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอันนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นโค้ดตัวแรกเลยนะครับเนาะก็ไปใส่กันได้นะครับ แล้วก็โค้ดตัวที่2นะครับเนาะพี่ลืมบอกไปเลยนะครับ ก็คือทุกโค้ดจะสามารถใส่ได้เวลา3ทุ่มกว่าๆนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะอัปเดตนะครับ ทุกคนก็จะสามารถใส่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแอดมินจะเปิดให้ใส่นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับเนาะและเป็นโค้ดตัวใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่2นะครับ ทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่ามีโค้ดมันเล็ดนะครับ แล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละสัปดาห์จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละโค้ดนะครับ บางทีทุกคนอาจจะได้โค้ด Candy Blossom ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับ ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับแต่ละโค้ดนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่า อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นโค้ดที่ใส่ได้นะครับเนาะและจะใส่ได้ตอนที่แอดมินเปิดให้ใส่เท่านั้นนะครับไม่เหมือนเกม Blox Fruits นะครับที่เราจะใส่ตอนไหนก็ได้หรือว่า map อื่นนะครับที่เราจะใส่ตอนไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเกมที่แบบว่าจะเปิดให้เราใส่นะครับเนาะก็เหมือนของรางวัลนะครับจะเปิดขายทุกๆ4นาทีอะไรประมาณนี้นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นทางด้านของโค้ดเมล็ดนะครับทุกคนก็เตรียมตัวละกันนะครับอย่าลืมเอาไปใส่ด้วยละกันนะครับก็ถือว่าเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่จะใส่ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้ก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ DINO นะครับเนาะแล้วก็ นี่เลยนะครับทุกคนก็คือสามารถนะครับพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับ SAUR นะครับทุกคนแล้วก็ 50 นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับแต่ละโค้ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนตัวนี้นะครับก็เป็น BR นะครับก็คือ BURNIN นะครับแล้วก็ G นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น B นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ G B นะครับ U แล้วก็จะมีทางด้านของตัวนี้นะครับ D ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับน้องก็ถือว่าเป็นโค้ดเมล็ดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือ แต่ละโค้ดที่ได้ไปนะครับก็เรียกได้ว่ามีโค้ดเงินด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของแรๆหรือว่าอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับน้องก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาตัวนี้เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดในเดือนนี้เลยนะครับเนาะ JULY นะครับแล้วก็พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็คือ 20 นะครับเนาะก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับหรือว่า 2025 นะครับเนาะก็คืออันนี้เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเป็นโค้ดเดือนนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีแต่โค้ดโหดทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็คือ FREE นะครับ SCC DS1 นะครับหรือว่า 1 นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นโค้ดที่หลายๆคนไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแต่ อย่าลืมนะครับเนาะจะเปิดให้ใส่นะครับ ประมาณก่อนที่จะอัปเดตใหม่นะครับเนาะก็อาจจะประมาณ 30 นาทีก่อนที่จะอัปเดตใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของโค้ดใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ เป็นโค้ดตัวใหม่ที่หลาย ๆ คนต้องการนั่นแหละนะครับ ที่ขอพี่มาเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้พี่อัปเดตโค้ดนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตโค้ดให้แล้วนะครับ ทุกคนก็ถือว่าแต่ละโค้ดนะครับ ก็เรียกได้ว่าสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าคนไหนอยากได้ก็ต้องรีบไปใส่นะครับ โค้ดนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็ใส่ได้แน่นอนก่อนอัปเดตใหม่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับ SR แล้วก็ double E นะครับทุกคนแล้วก็ S นะครับเนาะก็เป็นตามนี้เลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ H นะครับเนาะก็พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ E C นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ KLES 1นะครับทุกคนก็ตามนี้นะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นโค้ดสุดท้ายนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของโค้ดนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดตัวใหม่นะครับหรือว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดที่แบบว่าก่อนที่จะอัปเดตนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับแต่ละโค้ดนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและเร็วๆนี้นะครับพี่จะมีการแจกของฟรีๆให้ทุกคนอีกเยอะแยะมากมายนะครับฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย